อยากขอบคุณอีกสักครั้งที่เธอยังไม่ทอดทิ้งกัน ที่เธอนั้นยืนข้างฉันในวันที่ไม่มีใคร ในวันที่ฉันล้มลง ในวันที่ฉันร้องไห้ วันที่ต้องเหงาเดียวดายเธออยู่ข้างกายเสมอ ขอบคุณฟ้าและสวรรค์ที่ให้เราได้มารักกัน แต่งเติมชีวิตของฉันเติมฝันให้เต็มหัวใจ ขอบคุณที่เธอรักกัน ขอบคุณที่เธอมั่นใจ ด้วยศักดิ์ศรีของลูกผู้ชายให้เธอมั่นใจได้เลย ผู้ชายคนนี้สัญญาจะเก็บรักษาใจเธอ จะรักให้สมที่เธอมอบใจของเธอให้ฉัน จะดูแลรักตัวเธอให้เท่าที่เธอรักฉัน ตราบใดที่เธอรักกันคำมันคือฉันรักเธอ อยากขอบคุณอีกพันครั้งฉันว่ามันคงยังน้อยไป ในตอนนี้ไม่มีคำใดจะอธิบายใจฉัน ตอนนี้พูดได้คำเดียวขอบคุณที่เธอรักกัน แต่นี้และทุกๆวันฉันจะรักเธอคนเดียว ผู้ชายคนนี้สัญญาจะเก็บรักษาใจเธอ จะรักให้สมที่เธอมอบใจของเธอให้ฉัน จะดูแลรักตัวเธอให้เท่าที่เธอรักฉัน ตราบใดที่เธอรักกันคำมันคือฉันรักเธอ ผู้ชายคนนี้สัญญาจะเก็บรักษาใจเธอ จะรักให้สมที่เธ มอบใจของเธอให้ฉัน จะดูแลรักตัวเธอให้เท่าที่เธอรักฉัน ตราบใดที่เธอรักกันคำมันคือฉันรักเธอ จะดูแลรักตัวเธอให้เท่าที่เธอรักฉัน ตราบใดที่เธอรักกันคำมันคือฉันรักเธอ
ในนามตัวแทนของพี่น้องในชุมชน ก็ขอยินดีต้อนรับ ท่านผู้อำนวยการ และก็ท่านคุณครูคนใหม่ ด้วยความยินดียิ่ง นะครับ ซึ่ง ชุมชน โพนแอวขัน
นโยบาย จะเปลี่ยนไปกี่รอบเราจะชอบหรือไม่ใช่เหตุผล คุณครูโพเดียขันจะมุ่งมั่นและอดทนเราทุกคนจะมุ่งมั่นปั้น
ยินดีต้อนรับท่านผอ.สะพังเข้าสู่กลุ่มโศกแสงนะครับ ไม่มีผู้บริหารคนไหนดีที่สุดหรอกครับ แต่ท่านผอ.สะพังจะบริหารสุดๆให้โรงเรียนดีไม่มีนักเรียนคนไหนดีที่สุดแต่ท่านผู้บริหารชื่อ สะพังนะครับมุทาพรจะบริหารโรงเรียนให้สุดๆเพื่อให้นักเรียนดีครับขอบคุณครับ
ครับท่านนายกนะครับ สมาคมผู้บริหารนะครับท่านเสมาศรีดาท่านอดีต นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับท่านแสวง นะครับแล้วก็ท่านกำนันผู้นำชุมชน นะครับแล้วก็ท่านพี่อรุณ
รุ่นพี่ป .6 ป.5
<laughs> นะครับ
ป.6 นี่เล่นฟุตบอล เขาก็จะมาอยู่เคียงข้าง ที่สำคัญคือสมัยนั้นครูไม่กี่คนหรอก ผมบรรจุใหม่อายุ 18 ปีเต็มพอดีอายุ 18 ปี 5 เดือน เป็นคนหนุ่มที่สุด ก็เลยได้ดูแลตั้งแต่ชั้นป.1 จนถึงป.6 เวลาเข้าแถว จึงไม่แปลกใจที่จะต้องรู้จักสะพรั่ง เด็กน้อยหนุ่มหน้ามน จากวันนี้เป็นต้นไป สะพรั่งต้องเป็นคนสั่งการวินิจฉัยสั่งการด้วยตัวเอง และสะพรั่งจะต้องเป็นเอกลักษณ์ เป็นหน้าเป็นตานอกจากของโรงเรียนแล้วยังเป็นของชุมชน ชาวบ้าน จากแต่ก่อนอาจจะรับผิดชอบเพียงในห้องเล็กๆห้องหนึ่งจำนวนนักเรียนส่วนหนึ่งต่อจากนี้ ก็จะ ไม่เฉพาะในโรงเรียน ไม่เฉพาะในหมู่บ้านโพนเอวขัน ทุกสิ่งทุกอย่าง ระดับประเทศด้วย อยู่ในความดูแลของผู้อำนวยการ ผมมีคำคำหนึ่งพูดอยู่ว่า เพราะฉะนั้นวันนี้ดีใจที่ลูกศิษย์ลูกหามีความสำเร็จ และสุดท้ายก็มาชื่นชมกับลูกที่มาบรรจุที่นี่ ถือว่าเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ร่วมกันกับชาวโพนแอวขัน นะครับ ถือว่าโชคดีที่สุดเราเริ่มต้นกับผอ.คนใหม่ ทุกอย่างก็เรียนรู้ไปด้วยกัน เพราะว่าการบริหารนั้นคือศาสตร์และศิลป์เรียนรู้ไม่รู้จบ จะสามารถเอาให้ใครเป็นแบบอย่างได้ เป็นต้นแบบได้ แต่ไม่สามารถที่จะเลียนแบบได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นความรู้ที่เกิดขึ้นตลอดเวลา ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะสะพรั่งนะ แล้วก็จะฟังข่าว นะ ฟังข่าวความสำเร็จของเรา แล้วก็ขอให้ลูกหลานที่มาทำงานที่นี่มีความสุขเช่นเดียวกัน ขอบคุณมากนะครับ คงแค่นี้ครับ
คนนี้ก็เป็นน้องรักผมนะครับ ตั้งแต่สมัยอยู่เป็นครูอยู่ที่โนนแดงนะครับ เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น สวนสีเฮฮา ในวง กีฬาบ้าง กิจกรรมต่างๆนะที่โรงเรียนจัดขึ้นนะครับของโนนแดงโศกแสงและทางอำเภอนะครับ รู้จักคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับ มีอะไรก็ไปมาหาสู่กันนะครับ แล้วก็สำหรับคุณครูคนใหม่นะครับ ก็ขอฝากว่า ก็คงตั้งใจแล้วนะครับ ที่เลือกวัดโพธิ์เดียวกันนะครับ ตั้งใจแล้วก็ขอให้ ลูกจงตั้งใจนะครับ ปฏิบัติงาน
วันนี้มาส่งด้วยและก็ในนาม ผู้บริหารอำเภอนาจรวยนะครับก็ ขอแสดงความยินดีกับ ทั้งสองท่านนะครับขอให้ ประสบผลสำเร็จในชีวิตราชการตลอดไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
คณะผู้บริหารทุกท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเพื่อนๆ 6/5ก็ได้อยู่ในโรงเรียนที่ได้แชมป์ทุกอย่าง นะครับก็ดีใจแต่ว่าการได้แชมป์นั้นมันยากก็แต่สิ่งที่ยากกว่านั้นก็คือการรักษาแชมป์นะครับ ก็ คง ให้คำมั่นสัญญาว่าจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดครับ ในการทำงาน นอกนั้นก็ขอบคุณ ถ้าผมสามารถรวบรวมความสามารถของท่านผู้อำนวยการทั้งหมดที่นั่งอยู่นี้ได้ผมจะรวบรวมข้อดีของทุกท่านไว้ แล้วมาอยู่ในตัวผมคนเดียวถ้าผมทำได้ผมจะทำนะครับ ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณคุณครูโกมินมุทาพรข้าราชการบำนาญที่มาส่ง นะแล้วก็ เพื่อนๆ 6/5 โคกเทียม ขอบคุณคณะผู้ปกครองคุณครูคนใหม่ด้วย ขอบคุณ ผู้บริหารทุกท่านนะครับ ที่เป็นแรงบันดาลใจแล้วก็ มาส่ง งานครั้งนี้จะไม่สำเร็จไปได้ถ้าไม่มีคณะ จาก ถ้าไม่มีคำว่าทีมงานโพนแอวขันนะครับ ขอบคุณแม่ครัวขอบคุณ นักโกนะครับ ก็ วันนี้ก็ถือว่ารับนโยบายรับคำแนะนำจากรุ่นพี่ต่างๆมาก็จะ นำไป ใช้ในการ ทำงานต่อไปนะครับ ก็ ขอบคุณครับ
ขออนุญาตแนะนำตัวอีกครั้งนะคะ หนูชื่อนางสาวชลิกาปาอินค่ะ อาจจะเรียกว่าครูกิฟก็ได้นะคะ เพราะว่าชื่อจริงค่อนข้างที่จะอ่านยากนะคะ ก็รู้สึกยินดีมากเลยค่ะที่ได้มาบรรจุที่นี่เป็นที่แรก ที่นี่เป็นโรงเรียนที่เป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่อบอุ่นมากเลยค่ะ ต้องขอบคุณคุณครูลันจวน พี่แพร พี่ฝนนะคะ แล้วก็พ่อโกนะคะ แล้วก็รวมถึงท่านผู้อำนวยการที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี สำหรับหนูนะคะตำแหน่งนี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นหน้าที่การงานที่ใหม่ เพราะว่าหนูก็เพิ่งจบอย่างที่ ท่านผอ.พูดนะคะ หนูก็เพิ่งจบตอนเดือนมีนา จบเสร็จหนูก็สอบบรรจุแล้วก็ได้ทำงานที่นี่เป็นที่แรก เพราะฉะนั้นอะไรที่หนูทำไม่ถูกไม่ควรหรือว่ามีคำแนะนำหรือคำสั่งสอนหนูพร้อมน้อมรับนะคะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกหลานของที่นี่อีกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไม่มี ก็คงต้องมีสักวัน ความฝัน เป็นจริงต้องทนสู้ไป ไม่นานเราคงจะได้สมใจ มุ่งมั่นทุ่มเทเพียงใดกว่าจะได้มา เส้นชัย ไม่มาต้องไปหามัน รางวัล มีไว้ให้คนตั้งใจ ขวากน้ำทิ่มแทงก่อนผ่านพ้นไป โลกนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายได้ ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ